สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นจาก MiniMint House นะคะ บ้านหลังเล็กๆที่จะมอบสิ่งดีๆ ความรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ กับ EP แรกในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของประโยชน์การทานน้ำผักและน้ำผลไม้กันค่ะ น้ำผักและน้ำผลไม้นะคะ เป็นการแปรรูปผักและผลไม้ไปเป็นเครื่องดื่มนะคะ เพื่อให้รับประทานง่าย สะดวกแล้วก็ยังอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ โดยสรรพคุณหลักๆนะคะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องสุขภาพ ป้องกันโรคบางอย่างได้นะคะ แต่ว่าก็ควรบริโภคแต่พอดีนะคะ เพราะว่าอาจจะสะสมสารพิษหรือว่าน้ำตาลในร่างกายสูงได้ค่ะ หากทานเกินพอดีหรือว่าทานไม่ระมัดระวังนะคะ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บางส่วนนะคะ ได้กล่าวถึงสรรพคุณต่างๆของน้ำผักและน้ำผลไม้นะคะ ว่าการทานน้ำผักและน้ำผลไม้จะช่วยเสริมปริมาณสารอาหาร บำรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดได้นะคะ กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน คอเลสเตอรอล แล้วก็ป้องกันอัลไซเมอร์ได้ค่ะ หากถามว่าการดื่มน้ำผักผลไม้ดีกว่าการทานผักหรือผลไม้โดยตรงเลยไหมนะคะ คือในปัจจุบันนะคะยังไม่ได้มีงานวิจัยใดๆนะคะ ที่ยืนยันได้แบบชัดเจนว่าการทานน้ำผักและผลไม้จะให้สารอาหารหรือคุณประโยชน์เทียบเท่าหรือสูงกว่าการบริโภคผักหรือผลไม้โดยตรงค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าการทานน้ำผักและน้ำผลไม้นะคะ จะมีส่วนช่วยในการเสริมสารอาหารบางชนิดได้ แต่ก็ไม่สามารถทดแทนการทานผักและผลไม้โดยตรงได้ค่ะ เนื่องจากว่าการแปรรูปผักและผลไม้นะคะไปเป็นน้ำผักและน้ำผลไม้ จะทำให้สูญเสียกากใยอาหาร จากเดิมที่มีไปจนถึง 90% เลยค่ะ ดังนั้นนะคะจึงกล่าวได้ว่าน้ำผักและน้ำผลไม้นะคะมีประโยชน์จริงค่ะ แต่ว่าจะช่วยในให้เรื่องคุณค่าทางโภชนาการ วิตามินต่างๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยในเรื่องของกากใยโดยตรงค่ะ หากไม่สะดวกทานผักหรือผลไม้โดยตรงก็สามารถทานเป็นน้ำผักและน้ำผลไม้ทดแทนได้ค่ะ จะได้รับวิตามินต่างๆนะคะ ที่จำเป็นต่อร่างกายที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ หากคุณคิดว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอนะคะ มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะที่ ทำอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสิ่งดีๆที่เราจะนำเสนอให้กับทุกๆคนได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ